น้ำ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรงอกงาม และเพื่อให้สามารถเพาะปลูกได้ทุกฤดูกาล น้ำจากชลประทานจึงเป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญ ยังผลให้ชีวิตของเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่น ไม่ต้องรอเพียงแค่ฟ้าฝนต่อไป จังหวัดพะเยานับว่าเป็นจังหวัดที่มีระบบกรมชลประทานเพื่อการเกษตรสมบูรณ์ เพราะมีคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรครอบคลุมทุกพื้นที่กว่า 80% แต่วันนี้ชาวนาที่นี่ยังต้องประสบน้ำแล้งโดยเฉพาะพื้นที่ทำการเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ตกกันแล้วกันตีโมตีเป็นกำลังหาเปิดจะสูบน้ำอย่างนี้แน่แล้วก็
ในช่วงฤดูฝนทิ้งช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม
ตีสูบเนี่ยนะ แต่มันมีฝนฟังนะมันมีฝนก็มันแค่นี้นะ ตีเป็นนานักเปิดก็มามีบ่ปออีเนี่ยอยู่นาน้อยก็ปออยู่ตีสูบน้ำจากซาที่ไปขุดเองมันก็แรงแต่ปีอย่างปีนี้มันก็แรงกว่าปีนี้นะ ก่อนปีมามันหมดนาสักมิถุนาเนี่ยเพิ่นจะมีฝนไม่ว่าไม่ว่าปีนี้ ปีนี้มันก็แรงกว่า ก็เลย
ความแห้งแล้งในปีนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ
แล้ว
18 ปี ส่วนหนึ่งของปัญหาภัยแล้งเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือสถานการณ์ภัยแล้งแล้วส่งผลกระทบมากขึ้นในแต่ละปี และภาคการเกษตรหัวใจสำคัญของการอยู่รอดของเกษตรกรก็จะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ตอนที่บ่ได้ปลูกข้าวนี่แม่บ่ได้เอาหยังซุอย่างแม่ก็ละแปลงนาไว้อย่างเอี้ยแม่ก็ไถกบไว้เนาะไถผงไถบาดาลเนี่ย ตอนนั้นมันแล้งก็รอน้ำฝนเดี๋ยวน้ำฝนมันมามันก็จะมาตามคลองตามเหมียงเอี้ย เหมียงน้ำมันไหลมา <laughs> ไหลมามันก็ผ่านหั้นน่ะมันจะผ่านเข้านาแม่นั่นก็ผ่านไปปุ้นนาแม่ก็อยู่ปุ้นแหมตีหนึ่งนั่นประมาณ3 ไร่ครึ่ง แล้วอันนี้6 ไร่
อืม
อันนี้6 ไร่แล้วก็นั่น3 ไร่ครึ่ง มันเป็นแปลงเป็นแปลง เป็นแปลง
เกษตรกรต้องเสี่ยงกับภัยแล้ง เพราะไม่สามารถคาดหวังกับสภาพอากาศและฤดูกาลได้อย่างเมื่อก่อนอีกแล้ว
เพราะว่าบ้านมัน
ส่วนจะพึ่งพาระบบชลประทานก็ยาก
ตัน
เพราะการสูบน้ำเข้าที่นาในแต่ละครั้งต้องใช้ต้นทุนสูง และยังไม่รู้ว่าผลผลิตในแต่ละรอบจะเก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่ แต่ความแห้งแล้งไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอำเภอเมืองเท่านั้น นายปราโมกข์ ปิงเมือง นายช่างชลประทานหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำระบุว่า
ก็จะได้แค่
ชาวนาในพื้นที่นอกเขตชลประทานก็ประสบกับปัญหาภัยแล้ง
500 ไร่ หารไป 2,000ก็จะได้แค่เป็นลำน้ำสายหลักนะครับก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
โดยมีพื้นที่นากว่า 60 % กำลังเสี่ยงต่อภัยแล้งเช่นเดียวกัน
แต่ถ้าชาวบ้านเชื่อแล้วก็ฟังข้อมูลในทางวิชาการจากชลประทานให้กับเกษตรกรไปแล้วนะครับ ถ้าเกษตรกรเชื่อเรา นั้นผลกระทบในพื้นที่ชลประทานจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการเกษตรครับ แต่สิ่งที่จะเกิดภัยแล้งก็คืออันไหนที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับ อย่างบริเวณนี้ก็คือใน โซนของอำเภอปงกับอำเภอเชียงม่วนซึ่งน้ำ900กว่าล้านเพิ่งเก็บได้แค่ประมาณ18ล้านนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะประสบปัญหาภัยแล้งมี ทุกครั้งก่อนที่จะปลูกพืชนะครับเราจะมีการนัด ประชุมกับชาวบ้านก่อนนะครับว่า ปีนี้น้ำในอ่างเรามีเท่าไหร่นะครับเมื่อมีเท่าไหร่ปุ๊บก็เราก็จะบอกทางเกษตรกรว่าในปีนี้นะครับแล้งนี้จะปลูกได้ทั้งหมดกี่ไร่ การบริหารจัดการน้ำก็คือต้องใช้ในเรื่องของในลักษณะของ3ร่วม4ประสาน นะครับ3ร่วมคือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์หรือจะพูดง่ายๆก็คล้ายๆของที่พระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ให้ไว้ก็คือในเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระเข้าใจเข้าถึงและค่อยพัฒนานะครับมาปลูกตัวนี้เราเขาจะเอาหน้าไปไหนจะลงมา
น้ำต้นทุนในอ่างที่เหลือน้อย สวนทางกับความต้องการใช้น้ำ
ครับ
โดยเฉพาะภาคการเกษตรกรรม
ยังสีนี่ของโยมทาน
ซึ่งการแก้ไขไม่ได้อยู่ที่สำนักชลประทานและชาวบ้านเท่านั้น แต่อยู่ที่การจัดสรรน้ำให้เพียงพอตั้งแต่ต้นทาง ที่ต้องอาศัยทั้งการพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนที่ถูกต้องแม่นยำ และระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ นายปวเรศ วิเดช นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา สำนักข่าว Neutral News รายงาน